ไปใช้ไปได้อยู่ใช้
สบายดีท่านผู้ชม โอ้ยโทษที ฝนตกพายุเข้าพี่น้อง คนไปนั่งคนอีจอย สัมภาษณ์นี่ มึงสิกลายร่างแล้วบ่ได้นี่ หืม
โทรหาบอกให้ลงมา
สบายดีพี่น้อง
จะกลายร่างอีกแล้วใช่ไหม
ย่างข้าม หาไผ่อีก
อีใต้หนาวมึงเลย เปิดไฟก่อน เสียงพิณแคนเจ้า มึงดูห้องน้ำนะจากสีอัน ห้องน้ำจากสีเขียวสิกลายเป็นสีชมพูเลย นี่เลย ไปหยิบของฝากออกมา
คืออะไรอ่ะ
อ้าวคนละสองมึงทะเลกับมันนะ
อ๋อ โอ้ยมึงเดี๋ยวกูเปลี่ยนไปได้แบบนี้ดิ
อะไร
สามี สามีคะ
ฮะ
มันไปหยิบของในแจน ทางข่าวไม่แน่สอง
นี่นะแจนี่สี่ห่อ
ผม
อยู่นอกก็อยู่ใน
สองห่อสี่ห่อ
อืม
เอาไก่เอามาทางไหนนี่นะ
แล้วมันเอามาเลยบอก
ว่าจะเปิดประตู นี่นะโอ้ย แป้งนัวนั่น
แป้งนัว
โอ้ย
ในแจนั่น
บ่แม่นในร่างใด สี่ ภายในเกาะอีเอ้ย
ของ บาดาสอง
อืม
หญิงสอง
อืม จับคนละสองห่อ
อ๋อตะกร้าคอยปะนี่
อืม
ออกมาเบิดตะกร้าเห็นแบบผัวนี่ก็ได้เนาะ
จับเอาคนละสองห่ออีเอ้ย กับอีเพียนมึงนะ จับยงข่าวอีจ้าจงจับยงคนอีจอย นี่ของฝากจากคุณแม่
เนี่ยสิได้นอนก็จะนอนสองคนละมื้อแลง
แล้วจังหวะ
มันสิไปเห็น <laughs> นี่นั่นดิ
เรื่อง
ไปใส่ ขอบคุณคุณแม่นะแม่สู้ คนละสองห่อ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อ
เสียงบุญ
ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อที่ฝากเป็นงวมให้ลูกๆ
ลำเลียง
หัวบลครัวบลอนกะสิขอใหม่เด้อค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
เอาอะไรมึงย่างมากเลยนะ
เอาให้หัวหลกหัวหล่อนไปเลย
ถ้าหัวมีเราไปเราก็จะขอใหม่
น้ำเนื้อมือแรงเอา
น้ำเหลืองอีไซซู
งานแจกเขาดิ
อยู่ไส
งานแจกพอสะออค่ะ
ศรีวิไลค่ะ
ฮะ
ศรีวิไลค่ะ
ซื้ออะไร
อยู่บัญชีวิไล
เออเครื่องภาคทางเลยครับมันเป็นโค้งเลย เพื่อสะออนะพอสะออนั่น
บ่อนใด
แต่พอสะออนะ
อ๋อใช่กูบ่จัก บ่แม่นบ้านมึงบ้านมึงก็ฮู้บ่แหละ
บ้านเก่าค่ะ
บ้านอีจอยพี่น้อง
แมน ตัวมุดตาห้ามไปเป็นหมู่ซะ
<coughs> เย้ย มึงสิเฮ็ดหยังก็ได้เด้
รับซอยหมูให้อาเทนแล้ววันละสิแกงค่ะ หนูก็เลยหน้าที่ซอยหมูให้ค่ะ หั่นหมูให้ค่ะ
ช่วงเวลาที่มันหายไปน่ะมันบ่ได้ไปไสดอกอีจ่อยนะ มีอยู่สองจุดที่มันไปนะคือบ้านหนองซีโนมันไปฝากบักขอด
ถ่ายคลิป อ่า อืม ก็เฮาก็ไปถ่ายคลิปในพี่น้อง
เออ จุดที่หนึ่งนะฮะ จุดที่สองก็ร้านแม่อาเต้
แม่ถ่ายคลิป
มันไปฝากผู้ชายนี่นะ
อืม
บ่จ่อยถามแน่
ได้ฝากซื่อๆก็มีแฮง
เพื่อน มึงมาหานาเตงมาเผาผู้ชายบ่
แม่น
เผาผู้ใดเลย
ชื่อหยังเกาะมึงรู้จักชื่อเขาแล้ว
อืม
อีนาว <laughs>
น่าเว้ย
ว่า
มึงบ่ได้
คำมือบ้านแล้ว
เอา แสดงว่ามึงอยากกินแห้วดิ
อืม คำมือบ้านแล้ว
เน่ามึงเอ้ย
คุณอาเพื่อนหนูกินแห้ว
ดูเขาก็มีสี่สองคนเนาะ
นะแล้วมึงมีซีดอยู่บ่นี่นะ
บอกแล้ว
บ่มีซีดเลย
ได้แนมก็มีแฮง
โอ้ยมึงสู้กูบ่ได้
เออรอด้วย
มึงสู้กูบ่ได้ซ้ำ
เมื่อแล้วก็มือบ้านเมื่อวานนะ
แค่แนมก็มีแฮงดากล่ะติมึงนะ
อืม
โอ้ย
ดากแม่มึงยังอยากอยู่
อืม
จะแม่นซาด
<laughs> อย่าแล้ว
ยาละค่ะ
บ่จ่อยมึงยังอยากเซิงอยู่บ่
ฮะ
อย่าแล้วมันวะ
ยาละ
อ้าวเป็นหยังคืออยาก
มันไม่มีอารมณ์
มันมีอารมณ์ค่ะมาละมือนะ
<laughs> มันคือมี มันคือเบิดอารมณ์วะ
อืม
เหรอ
หมดอารมณ์เลย
คุณอ้าวครั้งสองครั้งมันก็หมดอารมณ์แล้วถ้าไม่ได้โตนะ
นี่แหละนี่เอาเมื่อให้ไว้ให้ยายเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
บ่ได้แล้วกินเกลือแล้วบ่
เพราะว่ามึงสิเฮ็ดกินน่ะมึงบ่ค่อยได้อยู่ดอก
อืม
แป้งนัวเพิ่นฝากมาแต่กรุงเทพฝากมา20 โล
อืม
20 ห่อก็มาแบ่งกัน อ่า ไอ้มินนี่สองห่อ บ่าวดาวสองห่อ สาวจ่อยสองสาวเอื้อยสอง
อ่า
สองสี่หก
มีสื่อเนาะกินดีกว่า
แปด
คุณอาก็ให้หนูมีสื่อแน่เงินแบบ
แล้วก็ครอบครัวลูกโฮงเด้อว่าซั้นจักห่อหนึ่ง
แล้วทาซีน่ะ ยิงจ่อยจ้าจะใบมะกรูดหน่อยกว่าเธอ
มันไปเคาะซี มาทาแล้ว
เธอจะใบมะกรูดไง จะสามสี่ใบ
มึงสิเฮ็ดแนวใดกินอีเอื้อย
จ้างอาเทนเราให้ซอยเราสิแกงเราว่ะ
โอ้คันสิแกงก็ซอยบางบางแด่
อ้าวเก่งก็ต้องซอยใหญ่แล้ววะน้องฟองเก่งสุดทำสุดทำ
แหน่ฝนเงียบแล้วบ่นี่
เงียบแล้วค่ะ
ตกตั้งแต่ 11 โมงกว่าเนาะ
โย ยันพรุ่งนี้เช้า ค่ะ ตั้งแต่11 โมงเราอยู่ตลาดออกมาพอดีออกมา
อืม
พอดีฮอดบ้านอาจารย์
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางกรุงเทพเด้อคุณพี่ขอบคุณหลายๆครับที่ฝากผงนัวมาให้ ที่ฝากมาน่ะบ่ได้ให้แต่เราดอกพี่น้องเอ้ย มินนี่ บ่าวดาว อีจ่อย อีเอื้อย ครอบครัวลูกหก สอง สี่ หก แปด เก้า เก้าห่อ ที่เหลือก็คนละครึ่งกับบ่าวหมีนะ ใส่น้อยๆ นะ อย่าใส่เยอะนะ เป็นห่วง ขอบคุณมากครับ ใส่บ่หลายพี่น้อง เป็นหยังจะใส่บ่หลาย ย่านมันเบิด บาดนี้นะ
ใส่บ่หลายนัวละพอ
อันใส่บ่หลายแหละ เพราะว่าย่านมันเบิด
เอา
ย่างลงไปเบิ่งบรรยากาศก่อน เล็กๆ น้อยๆ โอ้ย ถ้าเบิ่งฝนนะ คือจั่งมาตกแฮงอยู่เด้ อยู่บ้านอาจารย์นะ อยู่บ้านอีเอื้อยนะ ตกแฮงอีหลี แล้วมาทางเฮาผัดส่ำนี้ เสียงเขียดจะนาน้อย ร้องออดออยอยู่อ้อมอีอ้อม ควายเขาเลคู่กันกับนา ยืนเมืองคอยหา แม่กลอยแก้มหอม จักพายุมันมาแต่ทางใดกันแน่เนาะ ฟ้ามืดแล้วก็แนมบ่เห็นหยังเลย ข้าวเขียวงามอยู่พี่น้องเอ้ย อิหยังผัด อิหยังผัดคือหักคือหลุดเนาะ ตำนาน อิหยังในตูบนะวะ กุบบ่ กุบบ่ หรืออิหยัง 5 โมงกว่า สิ 6 โมงแลง ตกพอกระเทินนี่นะ นี่เบิ่งดู ตกพอดีอ่อยหญ้าเกิดได้นี่นะ ฝนนะ ได้หญ้าเกิดก็ลกหญ้ากระถึกกันนี่ โอ้ โอ้ my god ป๊าดโต พี่น้อง พี่น้องเบิ่งดูหมากสีดาหั้นนะพี่น้อง เหลืองหุ่งอยู่ <coughs> แต่มันอยากเป็นหนอนเนาะ มันอยากเป็นหนอนเด้ เพราะว่าพวกแมงวันหั้นเด้ แต่ว่าลูกที่ยังบ่ทันสุกหั้นนะ ลูกเขียวๆ นะมันก็โอเคอยู่ มันก็กินแซ่บกินได้ อุ้ย เฮาบ่ได้คิดว่ามันสิหลายปานนี้เด้นี่ สมบัติของอีพ่อพี่น้อง ปลูกไว้ให้ลูกหลาน โอ้ย เอามาต่อยเนาะ ผู้ใดบ่มีหมากสีดากินน่ะ มาเอาไปกินเด้อ ญาติพี่น้อง เฮือนใกล้เฮือนเคียง น่ะ บ่ได้มีผู้ใดกินเลยเด้อ โค้งลงมาเป็นตาสิหักแท้ คือสิเบิดแล้วแหละฝนน่ะ มื้ออื่นบ่ สิตกมาใหม่ บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเด้อครับ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เบิ่งจบคลิป ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สบายดี